สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเหมียวจะมาสาธิตวิธีการใช้ ตัวสอยต้นหอมนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็ต้นสิ่งที่เราต้องมีก็คือต้นหอมนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะเหมียวขอ ไปหั่นเจ้าต้นหอมนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา ใช้ลองใช้เครื่องอันนี้กันนะคะ โอเคไปเลยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เหมียวได้ต้นหอมที่หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะคะ เพลง โอ้ยหอมมาก <laughs> น้องน่ารัก เดี๋ยวนะ เราก็เปิดอันนี้ของเราออกมาเนาะ อุ้ยลืมล้างอะ ไปล้างก่อนแป๊บ โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็น ตัวสอยต้นหอมนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปอย่างนี้ ก็ดันน้องออกมา ว้าย น่ารักอ่ะ พอแหละ แล้วก็ แล้วก็ถอยออกไป ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปแช่น้ำก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ ที่เหมียวจะเอาไว้แช่ต้นหอมที่ใส่แล้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำลงไปนะคะ โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ลองทำอีกสักสองสามอันละกันนะคะ โอเค ก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าอยากให้แบบ มีช่วงของดอกอะยาวสั้นยาวแค่ไหนเนาะ แล้วแต่เราชอบ นี่ แล้วเราไปแช่น้ำนะ มันน้องก็จะแบบม้วนม้วนแอนแอนเข้าอย่างเงี้ย เออ มันจะแบบ เออ เป็นดอกมากกว่านะ เป็นดอกไม้ ใส่ลงไปนะคะ เว้ย ผิดด้าน สนุกมาก โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบจนหมดนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ น่าจะแค่หนึ่งส่วนสี่นะคะ จากที่ซื้อมาทั้งหมด แล้วก็หั่นได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำผัดมาม่ากัน <laughs> โอเค ลาไปก่อนนะคะ แทง บาย